เขาคนนั้นคนที่อยู่ในใจคิดถึงเราขนาดไหนอ่ะวันนี้อาจารย์แม่มี topic นะคะที่ทุกคนถามมันเข้ามาเยอะมากเลย วันนี้จะมา random สับไพ่นะคะลูกๆว่าเขาคนนั้นนะคะ คนที่เราคุย คนที่เป็นแฟนเราเนี่ยคิดถึงเรามากมายขนาดไหนนะคะ เดี๋ยวมาสับไพ่ดูกัน เอาละก่อนที่อาจารย์แม่จะ random นะคะ สุ่มจับหน้าไพ่มาทำนายให้ลูกๆกันเนี่ยฝาก ฝากกดติดตามกดแชร์กดหัวใจเป็นกำลังใจให้อาจารย์แม่ด้วยนะคะ ดูสิไพ่ที่หล่นเนี่ยนะคะ มันหล่นมาเยอะมาก มีไพ่หึงหวงด้วยอ่ะ ตอนนี้สถานการณ์เขานะคะลูก หึงหึงเรานะคะ แล้วไงต่อรู้สึกลังเลไม่มั่นใจในตัวเรา ละแวงสงสัย หนูขาลูกๆไปทำอะไรให้เขาระแวงสงสัยไปทำอะไรให้เขาหึงหรือเปล่าสถานการณ์ตอนนี้ นี่การเดินทางนะคะ การเดินทางมีการนัดหมายหรือมีการอยากจะเจอ เขาอยากจะเจอลูกๆนะคะ โอ้โห อยากจะติดต่อด้วยลูกๆ โหจันแม่ดีใจมาก โอ้โห เขาคิดถึงลูกค่ะ ลูกเป็นผู้หญิงที่เพียบพร้อม หรือลูกเป็นผู้ชายที่เพียบพร้อม เป็นผู้หญิงที่สวย เป็นผู้ชายที่หล่อ เขาอยากจะติดต่อ เขาอยากจะเดินทางมาหา ระแวง นะคะ หึง เพราะอะไรลูกๆแบบสวยหล่ออ่ะ เออ ไปทำอะไรให้เขาระแวง ไปทำอะไรให้เขาสงสัยหรือเปล่า เราไปทำอะไรในลักษณะที่เจ้าชู้กับคนอื่นๆหรือเปล่า เขาเริ่มไม่มั่นใจนะคะ เนี่ย เขาเริ่มไม่มั่นใจ คิดถึงมากค่ะตอนนี้ถ้ามาได้เนี่ย มาแล้วนี่แม่ว่านะ นี่ถ้ามีเครื่องบินนะ คงนั่งเครื่องบินเจ็ตมาหาแล้ว เนี่ย อยากติดต่อมากอยากเจออยากคุยคิดถึงคิดถึงคิดถึงอย่างมากเลยค่ะลูกๆฟันธง เอาละอย่าลืมนะคะ ฝากกดติดตามกดแชร์กดหัวใจเป็นใจให้อาจารย์แม่ด้วย รับดูดวงส่วนตัวนะคะ มีโปรโทรคุยค่ะลูกๆ สิบห้านาทีหนึ่งร้อยห้าสิบบาท แล้วก็โปรคำถามนะคะ สอง สองคำถาม แปดสิบเก้าบาท สามคำถาม หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทนะคะลูกๆ แล้วก็มีโปรโทรคุยอีกโปรหนึ่งคือ สิบสอง นาที หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาท ยังไงก็ ใครที่สนใจนะคะลูกๆก็กดนะคะ ลิงก์ที่หน้าไบโอของอาจารย์แม่เป็นลิงก์เพจไลน์นะคะลูกๆ บาย แล้วพบกับคลิปถัดไปจ้า